สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมีใครได้เข้าไปดูแม่หมอไลฟ์สดบ้างไหม2 วันที่แล้วคือเสาร์อาทิตย์เนาะช่วงกลางวันแม่หมอว่างก็เลยไปไลฟ์สดแล้วก็มีเพื่อนๆเข้ามา พูดคุยกัน ได้รู้จักกันได้ meeting กันพบปะกันนะคะสนุกดี แต่แม่หมอยังไม่มีช่วง fix ที่จะไลฟ์อะนะเพราะว่าต้องดูจังหวะความสะดวกของตัวเองด้วยเมื่อวานก็คือเข้าไปไลฟ์ตอนเที่ยงกับบ่ายโมงส่วนใหญ่จะไลฟ์ช่วงเที่ยงบ่ายๆอะค่ะแล้ววันเสาร์ได้ไปไลฟ์ประมาณสักบ่ายสองมั้งคนก็เข้ามาเล่นสนุกกันเยอะนะสนุกดีเพราะว่าแม่หมอก็จะ อะไรอ่ะก็จะแบบให้ตั้งคำถามหรือว่าใครอยากถามคำถาม ถามไฟวะ <laughs> ถามไพ่ฟรีหนึ่งคำถามแม่หมอก็ให้ถามในไลฟ์นะคะคราวนี้ถ้าใครว่างถ้าช่วงไหนที่เห็นแม่หมอไลฟ์ก็เข้ามาคุยมาเล่นสนุกด้วยกันเนาะวันนี้มาใน topic ที่ว่า สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะกองที่หนึ่งกองที่หนึ่งนะ กองที่สองนะคะ ใครชอบสาย dark ๆหน่อยก็ต้องเลือกกองสองอ่ะ กองที่สามนะคะเลือกกันได้ยังเอาหนึ่งสอง สาม นะคะถ้าใครยังเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน <laughs> มาคราวนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพวกคุณเร็วๆนี้คืออะไรขอให้ไพ่ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกกล่าวให้รู้เรื่องให้เป็นจริงนะคะกองที่หนึ่ง สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณในเร็วๆนี้ ความสำเร็จหกไม้เท้าถ้าใครก็ตามรอคอย ความสำเร็จในด้านใดหรือสิ่งที่หวังเอาไว้ ช้าๆได้พาเล่มงามมันถึงเวลาแล้วที่พวกคุณจะได้ประสบความสำเร็จในชีวิต แม่หมอขอขยายว่าเรื่องอะไร Two of Cups เดี๋ยว Two of Cups แม่หมอก็ไม่ได้เลือกเนาะว่ากอง Two of Cups เกิดขึ้นสิ่งที่ถ้าคุณรอคอยใครบางคนให้กลับมาคุณจะได้รับข่าวนั้นนะ จะมีโอกาสกลับมา พูดคุยหรือพบปะกันอีกครั้งหรือเกิดความรักอีกครั้งหรือถ้าใครไม่ได้ใครที่มาดูกองนี้ไม่ได้รอการกลับมาของใครบางคนคุณมีโอกาสได้พบคนถูกตาต้องใจในสายงานค่ะ ในสายงานแต่แม่หมอมองว่า เป็นรักครั้งเก่าที่รอคอยเพราะอะไรเพราะมันมี8ถ้วยกับหัวสำหรับคนที่รอคอยคนรักเก่าที่ห่างหายกันไปแต่ว่ายังรู้สึกถึงกันและยัง move on ไม่ได้อะคุณจะได้รับข่าวดีนั้นคือมันจะมีการวนกลับมานะคะแล้วเรื่องอื่นมีอีกไหมไหนขอดูหน่อยสิ ความโอ้ยสิ่งที่คุณเคยเครียดเคยทุกข์กับ น่าจะเกี่ยวกับความรักอะนะเคยเครียดเคยทุกข์ใจกับเขาอะมันจะหายไป คราวนี้แม่หมอว่ายังมีเวลาเพิ่มจะอ่านต่อในเรื่องของกองที่หนึ่งนะเหมือนว่าถึงเวลาแล้วที่ความเครียดทั้งหลายความกังวลใจ มันจะจบลงอะค่ะเหมือนกับการรอคอยของคุณน่ะ มันถึงจุดสิ้นสุดอะ ถ้าคุณรอเรื่องคนรักคุณก็จะได้วนกลับมาพูดคุยกันนะคะเห็นไหม The Empress เพราะว่า ไม่เหมือนกับการที่ห่างหายกันไปหรือว่า ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันมาสักระยะอย่างเงี้ย The Empress ขึ้นหมายว่า เขาหรือคุณทั้งคู่อะรู้สึกถึงเวลาดีๆต่อกันนะคะเหมือนกับว่าไม่ว่าจะไปทำอะไรแยกย้ายไปทำอะไรก็ตามเนี่ย ไม่มีใครละที่จะดีเท่าคุณหรือทำให้เขารู้สึกเติมเต็มและมีความสุขได้เท่ากับพวกคุณนะคะเขานึกถึงสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้เพราะ The Empress นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างคือ แม่ทุกสถาบันพ่อทุกสถาบันคือใจดีแล้วก็อบอ้อมอารีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่ให้อภัยเสมอ และไม่ว่าเมื่อไหร่ที่การหันหลังกับเขากลับมาเมื่อไหร่ก็ตามจะเห็นคุณยืนอยู่ตรงนี้เสมอเสมอคุณเป็นคนจิตใจดีมากเลยนะสำหรับคนกองที่หนึ่งเขาจะหาช่องทางในการกลับมาให้ได้นะไม่ว่า จะยากแค่ไหนก็ตามนะคะจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ให้ได้แม่หมอมองว่าน่าจะ เน้นเรื่องความรักได้เลยอ่ะ 80-90% นะคะสำหรับกองที่หนึ่งคราวนี้ไปกองที่สองมาจะได้ไม่เสียเวลาสำหรับคนที่เลือกกองนี้ สีน้ำตาลดำๆสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนกองสองสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนกองที่สองสาธุสาธุสาธุ ทำไมเป็นเรื่องของความรักเยอะอะถ้าไม่ใช่เรื่องของความรักก็เดี๋ยวแม่หมอขยายเนาะไพ่ใบนี้จะหมายถึง เขาเรียกอะไรความโชคดีในหลายๆท่านได้นะเดี๋ยวค่อยขยายคืออะไรหนึ่งคือการได้พบความรักที่ดีความรักครั้งใหม่ก็ได้หรือครั้งเก่าก็ได้ หรือการเปิดร้านการแต่งงานการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณหนึ่งถ้วยนี่ดีมากแล้วคราวนี้ แม่หมอจะขยายแล้วกันว่าหนึ่งถ้วยเนี่ยจะหมายถึงเรื่องอะไร แม่หมอเน้นเป็นเรื่องของงานแล้วกันนะคะเพราะว่าแปดไม้เท้าเกิดขึ้นคือสำหรับใครที่อยากได้งานใหม่ ก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่เพราะว่าหนึ่งถ้วยเกิดขึ้นมีการขยับขยายงานถ้าใครอยากได้หวังไว้ว่าอยากได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณมีโอกาสนั้นๆแล้วคุณมีโอกาสที่จะ ได้ลักษณะที่ก้าวกระโดดเลยนะหรือบางคนทำงานสมมุติว่า มีงานประจำอยู่แล้วและต้องการเปิดร้านขายกาแฟเปิดร้านขายน้ำหรือแม้แต่ทำธุรกิจส่วนตัวอะไรบางอย่างสามารถทำได้แล้วจะมีโอกาสและช่องทางใหม่ๆทำให้คุณควบค่ะขยายไปที่ ไพ่กองที่2เนาะได้1ถ้วยกับ8ไม้เท้าใช่ไหมข่าวดีกำลังรอคุณอยู่ไม่ว่าคุณจะรออะไรก็ตามที่เป็นความสำเร็จหรือความก้าวหน้าในอาชีพการงาน มันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นบางคนมีโอกาสได้เปิดร้านค้าเปิดสิ่งใหม่ๆเปิด โลกทัศน์ใหม่ๆนะคะThe Wheel of Fortune เกิดขึ้น ดีมากคือมันเหมือนกับว่าโชคชะตากำลังจะถึงเวลาและ perfect timing เงี้ยถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เติบโตก้าวหน้ามีโอกาสใหม่ๆแม่หมอไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนน่ะอยากได้อะไรในใจหรือว่าต้องการอะไรงานใหม่ไหมหรือถ้าใครต้องการพบรักครั้งใหม่ ก็ได้นะแต่เป็นพลังงานของคนไกลนะกองนี้นะมีโอกาสได้กลับไปสานสัมพันธ์กับคนที่อยู่ต่างแดน จะเป็นชาวต่างชาติหรือคนไทยในต่างแดนหรือชาวต่างชาติอยู่ในเมืองไทยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถ้าเป็นความรักนะคะถ้าเป็นเรื่องงานก็จะประสบความสำเร็จ สิ่งใดก็ตามที่เคยทุกข์ในใจของคุณน่ะมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับการเยียวยาและปลดปล่อยคุณจะไม่ทุกข์กับมันอีกแล้วไพ่บอกแบบนี้จริงด้วยอ่ะในอดีตถ้าคุณเคยพลาดหรือเคยผิดหวังอะไรมาก่อนตอนนี้มันถึงคราวสิ้นสุดลงแล้วคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ไปในทิศทางที่ดีนะคะขึ้นอยู่กับบุญกรรมที่เราทำมาด้วยนะถ้าใครทำดีมากๆบุญกุศลจะหนุนนำให้คุณน่ะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นสมหวังในทุกๆประการนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปต่ออันที่กองที่3เลยนะคะจะได้ไม่เสียเวลากองที่3ไพ่สำรับนี้ สิ่งดีๆนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณกอง3คืออะไรขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้า บอกกล่าวให้แม่หมอเป็นสะพานเชื่อมด้วยเถิด การเงิน5เหรียญกับหัว ถ้ามันเคยติดขัดการเงินมีหนี้สินหรือเหนื่อยไม่มีเงินใช้หรือว่าเงินน้อยลงเนี่ยโอ้ย The Wheel of Fortune ขึ้นอีกแล้ว คุณจะมีโชคฟุกหรือมีโชคลาภแปลกๆหรือจักรวาลจะนำความโชคดีอย่างประหลาดใจอย่างที่คุณไม่คาดคิดมาให้คุณหรือมีคนช่วยเหลือคุณอย่างน่าอัศจรรย์มีความเขาเรียกโชคชะตาจะนำพาโชคดีอะค่ะมาให้แต่จะเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายถ้าคุณสูญเสียอะไรบางอย่างในชีวิตหรือรู้สึกผิดหวังกับอะไรบางอย่างในชีวิต คุณจะได้สิ่งอื่นกลับมาตอบแทนเยียวยาใจของคุณนะคะ7ไม้เท้าขอให้คุณมุ่งมั่น ไพ่กำลังจะบอกว่าสิ่งที่คุณพยายามมามันจะไม่สูญเปล่า7ไม้เท้าคือคนที่เหนื่อยกับหลายๆเรื่องแล้วก็อดทนต่อสู้ฝ่าฟันมีความตั้งอกตั้งใจพยายามมากมันจะไม่สูญเปล่าโชคชะตากำลังจะเหวี่ยงสิ่งดีๆอะไรก็ตามที่เคยผิดพลาดในอดีตมันจะจบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวไป ค่ะมาต่อกันสำหรับกองที่3 3เหรียญเกิดขึ้น คุณกำลังจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเนาะถ้าใครก็ตามที่รู้สึกโอ้โห ช่วงที่ผ่านมาการเงินฝืดเหลือเกิน3เหรียญเกิดขึ้น เดี๋ยวมันจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นแล้วถ้าใครขายของมีธุรกิจ ออนไลน์อะไรเงี้ย3เหรียญคือเดี๋ยวคุณจะมีลูกค้าคอยทักคอยแวะเวียนมา และมีทั้งเกิดขึ้นทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่อะนะคะ แล้วก็เห็นไหม กองนี้เน้นการเงินนะ Nine of Pentacles คุณกำลังจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ อะไรที่เคยแย่เคยลำบาก มันจะเริ่มดีขึ้น คุณจะเริ่มมีมากขึ้นนะคะ เงินทั้งนั้นเลยอะดูดิ แล้วก็ Eight of Pentacles การเงินคุณจะมีสภาพที่คล่องขึ้นนะสำหรับกองนี้เน้นการเงินนะคะ ใช่จะมีคนอุดหนุนคุณแล้วก็ให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แม่หมอไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปยาวๆนะคะต้องขอโทษทุกคนด้วย